ความเห็นเป็น Uptrend ชัดเจนกว่าจะเป็นตัว JMART นะครับ เพราะว่า JMART เนี่ยยืนเส้น 200 วันได้แล้วนะครับ ถ้าเกิดย้อนไปดูไกลๆเลยนะครับ JMART เนี่ย โอ้โหเนี่ยเดี๋ยวให้ดูนะฮะผมขออนุญาตย้อนนิดนึง JMART หลุดเส้น 200 วันมาตั้งแต่ ประมาณเดือน 9 กันยายน 2022 ครับ อันเนี้ยกลับมายืนเหนือเส้น 200 วันสัปดาห์ที่แล้วนะไม่ใช่วันนี้สัปดาห์ที่แล้วกลับมายืนเหนือเส้น 200 วันเป็นครั้งแรกในรอบ 2 ปีนี้ก็กันยา 2024 พอดีดังนั้นมองว่า ระยะกลางเนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะเปลี่ยนเป็น Sideway up เลยนะครับแต่ว่า เนื่องจากว่าขึ้นมาแรงนะฮะแล้วตอนนี้ห่างจากเส้น 20 วันค่อนข้างมากนะอาจจะมีการออกข้างบ้างแต่มองว่าการออกข้างเนี่ยนะครับเป็นการจังหวะในการ เข้าซื้อนะครับมองว่าเป็นการออกข้างสร้างฐานเพื่อขึ้นต่อนะครับซึ่ง ตรงนี้เนี่ยจะให้ดูนิดนึงนะครับก็แนวรับหลักๆเลยนะครับของ JMART เนี่ย จะอยู่แถว เส้นแนวนอนกับเส้น200เคยเบรกขึ้นมา 14.3 แล้วก็ เส้น 200 วันอยู่ประมาณ 14.7 โซนนั้นนะครับถ้าย่อลงมาก็อาจจะ สำหรับคนที่ไม่ทันนะครับไม่ทันรอบที่ขึ้นมารอบนี้อาจจะ เข้าสะสมได้หรือแต่ถ้าเกิดผมมองว่าถ้าใครมีตั้งแต่ด้านล่างมาเลยเนี่ย ถือแล้วก็ trailing stop loss ขึ้นไปเรื่อยๆก็ได้นะเพราะว่าตรงนี้มีโอกาสเปลี่ยนเป็น up trend ในระยะกลางค่อนข้างสูงนะครับผม
ครับ ถ้าโซนแนวรับเมื่อย่อของ JMART อยู่ 14.7 กับ 14.3 จุดคัดอยู่ตรงไหนและมีลุ้นต้านต่อๆไป JMART ได้สักเท่าไหร่ครับจารย์ปรีครับ
จุดคัด 13 บาทนะครับเส้น 20 วันจะลึกนิดนึงเพราะตัวนี้เป็นตัวที่ อัลฟาค่อนข้างแรงคือวิ่งทีแบบหลายเปอร์เซ็นต์ลงทีก็หลายเปอร์เซ็นต์นะเพราะฉะนั้นต้องเผื่อนิดนึงนะครับนั่นจุดคัดคือ 13 บาทเดี๋ยว ถ้าเกิดขึ้นต่อไปเนี่ยขออนุญาตไปดูภาพรายสัปดาห์ให้เลยละกันนะครับภาพรายสัปดาห์เนี่ยก็จะมีโซนแนวต้านถัดไปของ JMART อยู่ประมาณ 17.5 นะครับถึงประมาณโซน 19